สื่อการเรียนการสอนออนไลน์วิชาภาษาจีน สัปดาห์นี้เราซือจะมาสอนการเขียนลำดับขีดคำว่า 猴子猴子 ที่แปลว่าลิง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขีดที่หนึ่ง ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้า ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้า ขีดที่หก ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้า ขีดที่หก ขีดที่เจ็ด ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้า ขีดที่หก ขีดที่เจ็ด ขีดที่แปด ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้า ขีดที่หก ขีดที่เจ็ด ขีดที่แปด ขีดที่เก้า ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้า ขีดที่หก ขีดที่เจ็ด ขีดที่แปด ขีดที่เก้า ขีดที่สิบ ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้า ขีดที่หก ขีดที่เจ็ด ขีดที่แปด ขีดที่เก้า ขีดที่สิบ ขีดที่สิบเอ็ด ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้า ขีดที่หก ขีดที่เจ็ด ขีดที่แปด ขีดที่เก้า ขีดที่สิบ ขีดที่สิบเอ็ด ขีดที่สิบสอง ตัวอักษรตัวที่สองค่ะ ขีดที่หนึ่ง ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม คำนี้อ่านออกเสียงว่า 猴子 猴子 แปลว่าลิงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเข้าใจหรือยังคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว เหล่าซือมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำ ให้เด็กๆเขียนลำดับขีดภาษาจีนคำว่า โหจื่อลงในกระดาษ พร้อมกับวาดภาพระบายสีตกแต่งให้สวยงาม เมื่อทำเสร็จแล้วให้ส่งเหล่าซือที่โน้ตนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ใจเจียน ใจเจียน